แนะนำข้อมูลยาเบื้องต้น
ซิมวาสแตตินมีข้อบ่งใช้หลักๆสำหรับควบคุมระดับไขมันในเลือด หรืออาจใช้ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง แต่ละบริษัทจะมีรูปแบบแผงที่แตกต่างกันดังภาพ วิธีการรับประทานยา แนะนำรับประทานก่อนนอน แต่หากลืมก่อนนอนบ่อยๆ สามารถรับประทานหลังอาหารเย็นได้ ลืมรับประทานยาต้องทำอย่างไร รับประทานทันทีที่นึกขึ้นได้ แต่หากใกล้เวลามื้อต่อไปให้ข้ามมื้อที่ลืมไปรับประทานยามื้อต่อไปได้เลย โดยไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเป็นสองเท่า อาการไม่พึงประสงค์ที่พบได้บ่อยจากการใช้ยาซิมวาสแตติน หนึ่ง ปวดศีรษะ พบได้ สองจุดห้า ถึง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สอง ปวดท้อง พบได้ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สาม ท้องผูก พบได้ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ สี่ คลื่นไส้ พบได้ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อาการไม่พึงประสงค์ที่ควรมาพบแพทย์ หนึ่ง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแบบผิดปกติ หรือมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง สอง ปัสสาวะเป็นสีน้ำตาลเข้ม สาม มีภาวะตับอักเสบ ตัวเหลืองตาเหลืองหรือเบื่ออาหาร หากผู้ป่วยมีอาการดังกล่าว ควรหยุดยาและมาปรึกษาแพทย์ทันที คำแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง เก็บยาไว้ในที่แห้ง ไม่โดนความร้อนหรือแสง สอง หากตั้งครรภ์ วางแผนจะตั้งครรภ์ หรือให้นมบุตร กรุณาแจ้งแพทย์ สาม เลี่ยงใช้ยานี้ในผู้ป่วยที่มีการทำงานของตับบกพร่อง ผู้ป่วยโรคที่มีความผิดปกติของกล้ามเนื้อ หรือผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ หากท่านมีภาวะเหล่านี้ควรแจ้งแพทย์ ข้อมูลยานี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นโดยย่อ หากมีข้อสงสัยสามารถปรึกษาแพทย์และเภสัชกรได้โดยตรงค่ะ